เปิด เปิดไอ้เหี้ย ไอ้ควาย ไอ้เล่นี่
เหี้ย
Silent Psycho อ่านี่ไง cutscene มาแล้ว อ่านออกไหม
เออทำไมมันเหมือนใน map อันนั้นเลยวะ
<laughs>
ที่เหมือนกูเปล่า
อันนึงเดี๋ยวเพิ่ง cutscene เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดมาแล้ว อันนี้อะไร ฉันต้องหาทาง
โอ้ my god ไม่ได้อ่านในเรื่อง
ไอ้
เราเรามันล่าท้าผีเออ
จะใช่
โอเค
เขาบอกว่า
เออได้เออไม่ใช่
เขาบอกว่าเหมือนว่าจะมีจะมีโซ่กำลังกั้นประตูอยู่ แล้วน่าจะต้องหาอะไรเหรอ หาของเพื่อตัดมันอย่างงี้เหรอ เจอละ
อ่ะเฮ้ยเนี่ยเจอละอ้าวอันนี้มัน teddy bear นี่หว่า
เอ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่นี่หว่า ของที่ใช้เพื่อตัดมันอยู่ไหนกันนะ เอ้ยเจอแล้ว ไปได้ได้ของแล้วครับ
เจอแล้วก็ดี
แล้วก็มาตัดโซ่อะ
<coughs>
เนี่ย โอเคมา เปิดประตูเข้าไป
อันนี้มันเป็นโรงแรมเหรอวะที่พักโรงแรมเหรอ
โรงพยาบาลหรือเปล่า
ใช่เหรออะไรอะไร
เฮ้ย เมื่อกี้แก้ว แก้วมัน
มึงเห็นอะไร
แก้วแม่งพุ่งใส่ เอ้ย
<laughs> กูไม่เห็น
เจอกุญแจล็อบบี้ตรงนี้
ประตูประตู
เฮ้ย
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงปะ
นี่ไง ไอ้นี่ขยับ
ไหนไหนขยับอันนี้อ๋อว่าแล้วอันนี้ขยับเอาเฮ้ยเอ้าไม่หายไปเลย
เปิดดิ อันนี้ประตูดับเพลิง
เปิดไม่ได้ไม่ได้มันเปิดไม่ได้
อันนี้ อันนี้ศูนย์นันทนาการห้องครัว เปิด โอ้ เปิดได้ ห้องนี้เปิดได้
เออห้องครัวมันจะมีแก้วรอใส่เราเปล่าเฮ้ยไฟฉายไอ้ต้องซื้อนี่หว่า
One hour later.
ห้องเก็บของล็อกเหมือนกันอืมกันเฮ้ยห้องนี้ไปได้นี่ไง
นี่อะไร
เจอกระดาษด้วย
อ่านได้
เฮ้ย
อะไร
ให้เราเอาอันนี้หรือเปล่าเนี่ยฟิลเนี่ยมาใส่
สีฟิลโอเคปะ
นี่ไงลิฟต์หรือว่าเราต้องเอาฟิวมาใส่แล้วเราก็จะต้องขึ้นลิฟต์กันนะ
น่าจะใช่
รออีกแล้วห้องน้ำเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ
เอ๊ะ เสียงอะไรวะ เหมือนได้ยินเสียง แต่เสียงแบบ อืม
หลอนไปเองบรรยากาศแม่งค่อนข้างที่จะแย่นะ
ไม่ชอบเลยวะ
ศูนย์ผู้ดูแลเปิดไม่ได้สักอันเลย กลับมาทางเดิมมั่ง
มี
เฮ้ย
อะไรมีแต่เอ้ยตรงนี้มันมันมันเคยปิดด้วยเหรอวะ
ปิดปิดดิปิดปิด แล้วไหนเราต้องไปทางไหนวะ งง
อันนี้เหรอ ไม่ได้
มามาในทางออก ตรงไหนเก็บได้บ้าง
เอ๊ะเสียงเสียงอะไรวะ
อุ้ย ไปเปิดประตู
อ๋อ <laughs> อ๋อ
แม่งตกใจง่ายขี้กลัว
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงคอบาร์นี่ไงเจอแล้ว
อ้าวมีคอบาร์ด้วย
ต้องไปงัดอะไรอะต้องไปงัดตรงไหนอะ
เอ่อ
เออคอบาร์แล้วต้องไปงัดที่ไหนอะ
ตรงนั้นหรือเปล่าไอ้ตรงที่ไม่มีประตูที่ติดโซ่อยู่อะ
มันเป็นเชือกไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ เออว่ะดูผิดโทษอ่ะ
มันเป็นเชือกแล้วไหนอะเอาคอบาร์ไปทำอะไร
ลองงัดดูก่อน
งัดแล้วมันงัดไม่ได้
ตรงไหนวะทางนั้น
นี่ไง ไม่ไงเอาไม่ใช่เหรออันนี้ก็เชือก
เออ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
แล้วให้เอาไปงัดอะไรอะ
สักที่แหละ
สำนักงานงัดงัดแม่งหมดเลยห้องเก็บของงัดไม่ได้
งัดลิฟต์ดิ
งัดไม่ได้ งัดก็อุ้ยตกใจหมดมันมีอันหนึ่งนะเก็บได้ปะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเก็บอันนี้ได้ปะ
มันเก็บได้แค่ครั้งเดียวอ่ะคือแบบโอเคเก็บไปแล้วไง
อ้าวเหรอ
ว่าน่าจะมีสักที่หนึ่งอ่ะที่แบบน่าจะแบบมีอะไรกันอยู่
แล้วที่ไหนวะ
ต้อง
ไงดี
ต้องเดินวะ
หรือในครัว นี่ไงประตูทางออกเอ้ยนี่นี่งัดตรงนี้งัดตรงนี้ แน่นอนชัวร์ นั่นไงโอ้ยพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย <laughs> แมงมุม
ไอ้สัส
แมงมุมตัวแข็ง
ไอ้ ไอ้สัสกูตกใจหมดเลย
แมงมุมแช่แข็ง
โอ้ย โดนไหมเมื่อกี้ไอ้ตุนมึงโดนปะ
ก็เห็นแต่ว่าไม่ได้โดนจำอ่ะ <laughs>
แม่งเปิดแม่งแอนิเมชันกระโดดเกาะหน้ากูเลยไอ้สัส
แต่แมงมุมตัวแข็งใส่
ห้องสำนักงานเอ้ย กีตาร์
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันเก็บอะไรได้
ห้องนี้ต้อง
นี่ไงกุญแจที่เก็บ มันจะเป็น
กุญแจอะไรอ่ะ
มันจะเป็นห้องเก็บห้องเก็บของงี้เหรอ
เฮ้ย ห้องเก็บของตรงนี้ดินี่ไง
นี่ไง เอ้ยอันนี้อะไร
เฮ้ยกล่อง
นี่ไงฟิว
เฮ้ยย้ายกล่องได้ด้วย
นี่ไงพี่
ย้ายกล่อง
อันนี้ฟิว
กุญแจห้องน้ำเหรอ
อันนี้ฟิวแล้ว
เอาฟิลไปใส่เดี๋ยวไปเปิดกุญแจห้องน้ำให้ห้องน้ำนี่ไง
โอเคแล้วได้ฟิวแรกแล้ว
โอ้ยกูจะโดนผีคนเดียวไหมเนี่ยกูเปิดห้องน้ำคนเดียวเนี่ย
อยู่ไหนไปด้วยไปด้วยรอก่อน
ได้รับฟิลอีกอันหนึ่งแล้ว
เปิดลองเปิดประตูห้องน้ำดูแล้วมันเปิดช้า
ไอ้เหี้ยดูเสีย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุกช่วงหนึ่งเปล่า
ไม่ไป
นี่ไง jump scare ทำไม jump scare คิดไปเองเหรอ
<laughs> ออก
ได้ฟิลมาอันหนึ่ง
เฮ้ย เข้าไปประตูวะ
ไม่รู้ ผีเปล่า เฮ้ยเหลืออีกสองอัน
มาจากไหนอ่ะ
ห้องน้ำอาจจะยังไม่สำรวจครบก็ได้ หาอีกดิ ใครปิดประตูเนี่ย
นั่นแหละมันปิดเองอ่ะ
เอ้ย อุ้ย อะไรอะเจ็ดรหัสเจ็ดเหรอ จำไว้นะพิมพ์ในช่องแชทก็ได้
พิมพ์ไว้ก็ได้เจ็ดพิมพ์ไว้
โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรละสำรวจต่อ
มีแต่เลขเจ็ด
อืม มันครบแล้วเหรอให้เราไปไหนต่อวะ อุ้ยไม่
อยู่ไหน
เฮ้ยอันนี้สี่สี่เจ็ดสี่นี่ตรงนี้สี่
ตรงไหนอ่ะ
ลืมดูเลยเนี่ย
ตรงไหน
พิมพ์พิมพ์ไปเหอะสี่
ไหนดูหน่อย
สี่ตรงนี้เนี่ยล่าจะเจอตรงนี้ที่แรกนะสี่เจ็ดอ่ะสี่เจ็ดอะไรวะ ไอ้ตุนกูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเพราะมันหมดมันหมดแล้วไงมานี่มานี่กูไม่อยากโดนคนเดียว มานี่เร็ว
อะไร
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า แล้วให้กูทำอะไรเนี่ย
ทำเป็น ทำเป็นกลัวไปได้
แล้วให้ทำอะไรต่อเนี่ย อุ้ย ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่แล้วให้กูแล้วให้กูทำอะไรเนี่ย
มันต้องมีสักห้องแหละที่ไปได้
เฮ้ย
หึ อะไร
มันบอกว่าคุณได้ปลดล็อก อะไรเนี่ยปลดล็อกอะไรอะ
เบิร์ด
เอาอะไรเนี่ย
อ๋อมันจะเป็น achievement
แบบมึงอยากออกมากเกินไปเหรออะไรเงี้ย
เราทำอะไรได้บ้างเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วเออตอนนี้ ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
อืม
ควรทำยังไงต่อเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูก่อน
อืมอืม
โอโอชิโอชิอยู่ไหนเนี่ย
อืม สำนักงาน ไหนอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่นู่นเลยเหรอ <laughs> แค่มาดูเฉยๆว่าตรงนี้มันมีอะไรอีกไหม
แล้วแล้วให้เราทำอะไรต่อ
อาจจะมีบางห้อง อันนี้มันเป็นเลขสี่เนาะแล้วก็มีเลขเจ็ด
เดี๋ยวกูจะไปได้
โอชิลิ้นชักเปิดได้
ฮะ
มาดูนี่ ตรงเนี้ย ไม่กล้าเปิดเลยว่ะ
เปิดดี
<laughs> มันเป็นโน้ต
อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้มันจะเป็นการบอกว่าเอ่อโค้ดรหัสอยู่ที่ไหน เลขอ่ะเอ่อหนึ่งก็คือเป็นแบบอยู่ในถังขยะของห้องครัว
อ๋อเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้ แล้วถังขยะอยู่ตรงไหนวะ
ไหนฮะ
นี่ไง ข้างล่างหรือเปล่า
ก้มไปดูดิ นี่ไงห้า
ไม่ได้
เลขห้าเลขห้าเลขห้าตรงเนี้ย
อ๋อห้า
เลข
สี่เจ็ดห้าหรือเปล่า ห้าสี่เจ็ดหรือเปล่าเรียงตาม
ห้า มันห้าแล้วก็ อะไรวะ ห้าแล้วก็ มันแต่มันจะมีตรงแบบกล่องพลังงานด้วยไม่ใช่เหรอ
<coughs> อ่ะฮะ
กล่องพลังงานตรงไหนอ่ะ
เออกล่อง
กล่อง
นี่เปล่าพลังงาน
นี่เหรอก็เนี่ยกล่องพลังงาน
ด้านไหนอะตัวเลข
ย่อดูดิ
หรือว่าตรงนี้จะไม่ใช่กันวะ เฮ้ยขึ้นตรงนี้ได้ด้วย
เออเหรอ แล้วไหน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เชี่ยเอ้ยตกใจหมดขาน่ะ
กล่องพลังงานอ๋อนี่ไงเลขเจ็ด
อ๋อ
<laughs> กล่องใหญ่เลยนี่หว่าเล่นของยากนะเนี่ย ห้าเจ็ดสี่เจ็ดป่ะ
อ่ะกูใส่นะ
เอ้ยเราใส่ดู อ่ะ
กุญแจไงห้องดูแล นี่ไง ว้าว
เอ้ยตัวนี้มีเหมือนมันกล่องด้วยกล่องไฟฟ้า
อันนี้เปิดได้ปะ ไม่ได้
เพื่อค้นหา
เฮ้ยแล้วมันมีประตู โรงพยาบาลอะไรมันมีอย่างงี้วะการ์ดหนึ่งคีย์การ์ดสอง สามสี่
คือเปิดไม่สะอาดเลย เอ้ยกุญแจกุญแจ
ไหนกุญแจ
ตรงนี้
กุญแจอะไรห้องอะไร
ห้องความปลอดภัยอ่ะ
ตรงนี้ไง
นี่เหรอ
อืมฮึ
นี่เสียง
เสียงช็อตแล้ววะ อ๋อวิทยุ กูปิดเลยได้ไหมเนี่ย
ปิดเลยดิ
ปิดละ
จะเปิดไว้
มีอะไรเปล่า
จะเปิดไว้ทำไมอ่ะอันนี้หมายเหตุอะไรบางอย่างเอ่อไม่รู้อะ มาเรามาทำไม
ไอสัตว์
เราได้อะไรจากที่การมาตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกว่าบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะแย่ลงเรื่อยๆนะ
หรือว่ามันจะมีเป็นสีเปล่ามันอาจจะเป็น อ๋อ เขียวแดงเขียวเขียวเปล่าเห็นไหมมันมีรหัส
อ่าฮะ
มันเป็นรหัสอยู่ในกระดาษ
เฮ้ย ไม่ได้สังเกตเลยนะไม่ได้กดกระดาษด้วยซ้ำอ่ะ
ลองลองไปดูดิ เขียวแดงเขียวเขียวอ่ะ
เขียว แดงเขียว เนี่ย
เฮ้ยเสียง
เสียงอะไรวะ
เสียงมันเลยช็อต
เปิดได้ยัง ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจเอาทีละห้องทีละห้อง
เริ่มจากซ้ายไปเปิดเลย ห้องแรก
เฮ้ยกุญแจเฮ้ยไปอะไรอ่ะไม่ใช่กุญแจนี่มันไขควง เก็บเลยได้ไขควงมาละไปห้องต่อไปไป
อ่าแล้วห้องอื่นนะ
ไหนผี
เปิด เปิดไอ้เหี้ย ไอ้ควาย ไอ้เล่นี่
แกกำลังร้องไห้นะเว้ยใครจะไปกวนแกไว้
แล้วมึงก็ไม่มึงก็ไม่ควร
อะไรมึงเนี่ย
มึงก็ไม่ควรปิดประตูใส่กูไหม
ไอ้เหี้ย
ปล่อยเขาร้องไห้ไป มึงจะปิดอะไรนักหนาเนี่ย
แม่งเขาร้องไห้ทั้ง ข้ามห้องเลยไอ้เหี้ย แกร้องไห้เสียงดังจังวะไอ้สัตว์
เราต้อง เราต้องเข้าไป
เฮ้ยลอง
คนหนึ่งโอชิไปเลย โชว์ดิ
มามามาแล้วทำไมต้องเป็นกู
โชว์ความเก่งโชว์ความหล่อเท่ไปไปเลย
พร้อมกันไหม
มึงจะมองทำไมก็เข้าไปดิ
เออไอ้ตุน
อะไร <laughs> อ่ะมึงไปห้องกู
อ่ะสาม
สาม
สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
อ้าวไอ้มึงเกมกลับมาทำไม
<laughs> เอามึงก็เหมือนกันไอ้เหี้ยเอาเข้าเข้า
เข้าไปก่อน วิ่งใส่เลยปิดปิด
แล้วทำไมต้องเป็นไม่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 มึงกูกลัวมึงปิดไอ้เหี้ยกูรู้เลยมึงล้างแค้นกู
ไม่กูไม่กูไม่ปิดกูไม่ปิดกูพูดจริง
เอาก็ได้กูเข้าไป นั่นไอ้เหี้ย
มึงอะปิดประตูเองไอ้สัตว์ เฮีย แล้วบอกกูปิด
เฮ้ยเกมเกมมันจะไม่เดินนะตุนถ้ามึงไม่เข้าไปอ่ะ
เกมมันจะไม่เดินถ้ามึงไม่เข้าไป
กูเข้าไปก็ได้ เหี้ย โอ้ยกูเดินช้าเลย แม่งแกกระโดดใส่กูอ่ะไอ้เหี้ยน่ากลัวมากเลยนะเว้ย
ในห้องมีอะไรไหม
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะเหมือนจะมีศพแกนะเนี่ยศพ
<laughs> มีแค่ศพแกแล้วเข้ามาทำเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเข้าเลย
แล้วก็ไอ้ของครบแล้วนี่หว่าแล้วจะเข้าทำไมวะ
ไปต่อแล้วเราต้องไปตรงไหน
เราได้อะไรมานะไขควง
อ่ะฮะ
เราต้องหาห้องที่มันต้องใช้ไขควงที่ทางนั้น
แล้วห้องน่ะตรงนี้น่าจะหมดแล้วน่าจะไปที่อื่น น่าจะข้างหน้าไงตุน
น่าจะใช่
หรือตรงนี้ไม่น่าใช่ แล้วให้เราทำอะไรอ่ะอ๋อ
อะไร
เข้าใจละ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถูกไหมเดี๋ยวขอไปดูก่อน
เนี่ยกูโคตรขี้กลัวเลยว่ะไม่เคยเจอกลัวผีขนาดนี้มาก่อน
มันต้องทำอะไรสัก สักแห่งแน่นอนเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนี่หว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
มีอะไรวะ อืม
โดนหลอกเหรอ แล้วนี่ไง
เฮ้ย
ไขเลย อะไร แล้วสแกนอะไรกูว่าไม่น่าใช่ละมึงอันนี้มึงนำไหมมึงจะนำปะ
ไม่แน่ไม่แน่นอนไม่แน่นอน
นำเองเนี่ย
โอเคปะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูนำหลายรอบแล้วนะไอ้สัตว์
ไม่อันนี้ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ <laughs> อะไรวะเมื่อกี้อะไรผ่าน เมื่อกี้ไหม
เห็นเห็นแต่
Surprise, motherfucker.
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
<laughs> นะ
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย
ห้าบาทสิบบาทมันก็จะเอา
โอ้ยไอ้เหี้ย
ห้าบาทสิบบาท
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหัวใจกูไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยจะสแกนห้าบาทสิบบาทมึงก็เอาเนาะ เราเห็นแล้วว่าผีหน้าตาแบบแบบนั้นนะ
ใช่เหรอผีว่าผี
โอ้ โอเค
ไอ้เหี้ยกูว่าผีมันมีหลายตัวนะ